สมัยกับนนท์เป็นคนชอบเล่นหวย เขาทั้งสองคน เล่นหวยเป็นอาชีพหลัก สมัย พรุ่งนี้ก็วันหวยออกแล้วนะ ข้ายังไม่ได้เลขเด็ดเลยว่ะ ข้าก็เหมือนกัน 2-3 คืนที่ผ่านมา ข้าก็ไม่ฝันเห็นเลขเลย เอ๊ะ หรือว่า เราจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยละมั้ง งั้นคืนนี้เราสองคน ก็ไปที่ต้นโพท้ายหมู่บ้านกันไหม เผื่อเจ้าแม่จะให้เลขเด็ด ก็ดีเหมือนกัน ว่าแต่ว่า เอ็งรู้ได้ยังไง เจ้าแม่อยู่ที่ต้นโพต้นนั้น เอ็งเคยเห็นหรือ ข้าก็ยังไม่เคยเห็นหรอก เขาว่ามาอย่างนั้นนะ ขนาดผีข้าก็ยังไม่เคยเห็นเลย ในคืนวันนั้น ทั้งสองคน ก็พากันไปที่ต้นโพ ขอให้เจ้าแม่บอกหวยพวกข้าถูกทีเถอะ แล้วพวกข้าจะนำของมาเซ่นไหว้ เจ้าแม่อยากได้อะไร พวกเราจะหามาให้ พวกเจ้านั้นมันโลภมากจริงๆ เสียงใครว่าสมัย ข้าไม่ได้พูดนา นั่นไงไอ้นนท์ นั่นใช่เจ้าแม่หรือเปล่าวะ ใช่นั่นมันผีแน่ๆ ข้าไปก่อนละสมัย พวกเจ้าไม่เอาหวยกันแล้วหรือ ข้าอุตส่าห์จะมาให้หวยพวกเจ้า และในคืนวันนั้น นนท์กับสมัย ก็ฝันเห็นเลขตัวเดียวกัน นี่นนท์ เมื่อคืนข้าฝันเห็นเจ้าแม่ มาบอกหวยกับข้าด้วย เจ้าแม่เข้าฝันบอกเองด้วยหรือ เมื่อคืนข้าก็ฝันเห็นเจ้าแม่เหมือนกัน หลังจากที่ทั้งสองคนคุยกันเสร็จ ทั้งสองคน ก็ได้ซื้อหวยตัวที่ฝันเมื่อคืน และในวันนั้นเอง ทั้งสองคน ต่างก็พากันดีใจ ที่ทั้งสองคนถูกหวย และทั้งสองคนก็ได้ทำตามที่พูด จึงได้นำข้าวปลาอาหาร ไปเซ่นไหว้กับเจ้าแม่ที่ต้นโพ และหลังจากนั้นมา ทั้งสองคน ก็ถูกหวยทุกงวด จนกระทั่งวันหนึ่ง ไอ้แดง เป็นเจ้ามือขายหวยรายใหญ่ เกิดสงสัยขึ้นมาว่า ทำไม สมัยกับนนท์ถึงถูกหวยได้ทุกงวด และในทุกๆงวด ไอ้แดงก็ต้องควักเงินมาจ่ายค่าหวยให้กับสมัยและนนท์ ทำให้ไอ้แดงขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ในคืนวันหนึ่ง ไอ้แดง มันก็แอบตามสมัยกับนนท์ ไปที่ต้นโพท้ายหมู่บ้าน ที่แท้ พวกเองสองคนก็มาขอหวยที่ต้นโพนี่เอง ถึงว่าล่ะพวกเองถูกหวยทุกงวด หลังจากนั้นไอ้แดง ก็คิดที่จะตัดต้นโพต้นนั้นทิ้ง ไอ้แหลมกับไอ้หลอด เป็นลูกน้องของไอ้แดง ข้ามีงานให้พวกเองสองคนทำงานอะไรเหรอพี่แดง ข้าจะให้พวกเองสองคน ไปตัดต้นโพที่อยู่ท้ายหมู่บ้านทิ้ง ชาวบ้านจะได้เลิกงมงายกันเสียที หากพวกเองทำสำเร็จ ข้าจะให้รางวัลพวกเองสองคนอย่างงามเลยละ แต่ต้นโพต้นนั้นมีอายุหลายร้อยปีนะครับพี่ พวกข้าไม่กล้าตัดหรอก แล้วอีกอย่าง ถ้ามีใครเห็นเข้า พวกข้าสองคนก็ซวยนั่นสิพี่แดง มันจะไปยากอะไรวะ พวกเองก็ไปตัดตอนที่ชาวบ้านเขาเข้านอนกันหมดสิ เมื่อชาวบ้านพากันเข้านอนหมดแล้ว แล้วใครมันจะไปเห็นเองวะ เรื่องง่ายๆแค่นี้ พวกเองก็คิดไม่ได้ จริงด้วยพี่แดง หลังจากนั้น ทั้งสองคน ก็ได้พากันไปตัดต้นโพ ในขณะที่ทั้งสองคนไปถึง พวกเองสองคนคิดจะมาตัดต้นโพของข้าหรือ ถ้าพวกเองทำอะไรต้นโพของข้า พวกเองก็ต้องตาย เสียงมันมาจากไหนกันวะไอ้หลอด เสียงอะไรกันวะไอ้แหลม ข้าไม่เห็นจะได้ยินเลย เร็วเข้าข้าจะรีบตัด ข้าอยากกลับบ้านเต็มทีแล้ว ในขณะนั้นทั้งสองคนกำลังจะตัด จู่ๆเจ้าแม่ก็ปรากฏกายขึ้น ข้าเตือนพวกเองดีๆแล้วไม่ชอบ งั้นก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือน หลังจากนั้น ทั้งสองคนก็เห็นเจ้าแม่เต็มสองตา ไอ้แหลม นั่นมันผีเจ้าแม่หนีเร็ว เจ้าแม่โกรธแล้ว หลังจากนั้น ไอ้แหลมกับไอ้หลอด ก็พากันวิ่งหน้าตั้งหนีไป พี่แดง พี่แดง ช่วยด้วย พวกข้าถูกผีเจ้าแม่หลอก ผีเผลอที่ไหนกันวะ ข้าไม่เชื่อหรอก นั่นไงพี่แดง ผีเจ้าแม่มาแล้ว หลังจากนั้น ลูกน้องของไอ้แดง ก็พากันวิ่งหนี ส่วนไอ้แดง เมื่อเห็นผีเจ้าแม่แล้ว ก็เกิดความกลัวขึ้นมาทันที ข้ากลัวแล้วเจ้าแม่ ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว ยกโทษให้ข้าด้วยเถิด ไอ้แดงอ้อนวอนขอให้ผีเจ้าแม่ยกโทษให้ หลังจากที่เจ้าแม่ยกโทษให้กับไอ้แดงแล้ว และมีข้อตกลงอีกว่า ไอ้แดงจะต้องสร้างศาลเพียงตาให้กับเจ้าแม่ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าแม่ก็ไม่ได้ปรากฏกาย มาให้ใครเห็นอีกเลย เรื่องนี้ก็จบแล้วครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ